ทำไมบางคนอยู่ท่ามกลางความยุ่งเหยิงของโลก แต่ใจยังสงบเหมือนน้ำใสไร้ตะกอน นี่คือมงคลชีวิตข้อที่ สามสิบเจ็ด คือ จิตปราศจากธุลี ในพระไตรปิฎกมีเรื่องเล่าว่า พระอรหันต์ผู้แม้จะอยู่ท่ามกลางฝุ่นควันและความวุ่นวายของชีวิต แต่จิตใจของท่านกลับไม่กระเพื่อม ไม่โอนเอ็นไปตามสิ่งเร้าภายนอก เพราะท่านฝึกจิตให้สะอาดจากโลภะโทสะโมหะ คำว่าธุลีในที่นี้หมายถึงมลทินทางใจ ทั้งความโลภ ความโกรธ ความหลง หรือกิเลสที่เกาะติดจิตใจ เหมือนฝุ่นละอองที่จับน้ำให้คนในสมัยพุทธกาล มีเรื่องของพระอานนท์ที่แม้จะเห็นความทุกข์ของชาวบ้านรอบวัด แต่จิตของท่านยังสงบเป็นจิตปราศจากธุลี เพราะท่านน้อมนำคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ฝึกสมาธิและวิปัสสนา ทำให้ใจไม่ยึดติดไม่เศร้าหมอง อีกตัวอย่างหนึ่งคือ พระพุทธเจ้าเอง แม้ประสบกับความยากลำบากระหว่างการตรัสรู้ พระองค์ยังคงมีจิตบริสุทธิ์ ไม่เศร้าหมองด้วยกิเลส ไม่มีความทุกข์ใดมาทำลายความสงบนี้ได้ การฝึกให้จิตปราศจากธุลีไม่ใช่เรื่องง่าย มันเริ่มจากการสังเกตใจตัวเองทุกวัน รู้เท่าทันความคิดความรู้สึกและการกระทำของเราเมื่อโกรธให้รู้ว่านี่คือความโกรธ เมื่อโลภให้รู้ว่านี่คือความโลภ เมื่อเศร้าให้รู้ว่านี่คือความเศร้า เมื่อเรารู้เท่าทัน จิตจะไม่ถูกฝุ่นของโลกย่ำยี แล้วเราจะอยู่กับความสงบได้ แม้ในสถานการณ์ที่วุ่นวายที่สุด ลองจินตนาการว่าถ้าใจเราปราศจากธุลี ชีวิตนี้จะสงบขึ้นแค่ไหนเราจะไม่ถูกความทุกข์ทำร้ายเราได้ การทำจิตให้สะอาดเหมือนเช็ดฝุ่นออกจากกระจกใส โลกภายนอกยังหมุนไปอย่างวุ่นวาย แต่เราเห็นความจริงของชีวิตชัดเจน ไร้มลทินใดมาบดบัง สาธุ